สวัสดีตอนเช้านะครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับพี่น้องประชาชนที่ติดตามนะครับ วันนี้ก็เป็นการแถลงข่าวนะครับของคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐนะครับ ซึ่งเมื่อวานนะครับเราได้มีการพิจารณานะครับจริงๆของเรื่องนะครับ โดยเรื่องแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของ เกี่ยวกับการพิจารณาติดตามความคืบหน้านะครับการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับการยึดอายัดทรัพย์ในคดียาเสพติดการฟอกเงินและการใช้บัญชีม้า ในกระบวนการยาเสพติดที่เชื่อมโยงกับอาชญากรรม ที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศ ซึ่งกรณีที่ว่านี้ก็คือกรณีของการไฟฟ้าแม่สายนะครับจังหวัดเชียงราย ซึ่งก่อนที่จะไปพูดถึงในรายละเอียดนะครับผมทราบดีว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับต่อกระบวนการ ยุติธรรมของประเทศไทยของเรานะครับ เนื่องจากว่าวันนี้คือวันที่ 25 นะครับตุลาคมเป็นวัน สุดท้ายนะครับของการ ครบกำหนดในคดีตากใบ ซึ่งเป็นหนึ่งในหมุดหมายที่สำคัญนะครับที่จะเป็นตัวชี้วัด ว่ากระบวนการยุติธรรมของประเทศของเรานะครับจะมีความศักดิ์สิทธิ์มากน้อยเพียงใด เราคงจะเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับก่อนที่อายุความจะหมดลง แต่ว่า ผมทราบว่าเดี๋ยวคงจะมีการพูดถึงมีการ แถลงนะครับของอีกหลายๆภาคส่วนนะครับต่อเรื่องนี้แต่ในโอกาสนี้ผมเองก็อยากจะใช้ช่วงเวลาสุดท้ายนะครับในการที่จะบอกกล่าวไปถึงผู้เกี่ยวข้องทุกคนว่า คดีนี้มีความสำคัญ และหากท่านมีอำนาจ หากท่านมีหน้าที่นะครับที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ผมอยากให้โอกาสนี้ช่วงเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนี้ เป็นโอกาสแห่งปาฏิหาริย์ที่เราจะเห็นกระบวนการยุติธรรมที่มันสามารถสำเร็จ ทราบดีครับว่ามันคงจะน้อยนิดนะครับแต่ว่า ถ้าคดีตากใบมีความชัดเจน กระบวนการยุติธรรมมันเดินต่อไปได้ ผมเชื่อว่า ความเปลี่ยนแปลงนะครับโอกาสที่เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเห็น สันติภาพสันติสุขใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันก็จะมีความหวังมากขึ้นนะครับ ก็วันนี้ผมไม่ได้มาแถลงในเรื่องของคดีตากใบนะครับคงจะมีหลายท่านที่จะต้องรับผิดชอบต่อไปแต่ว่า ก็อาจจะกลับมาที่เรื่องที่เมื่อกี้ผมพูดตอนต้นนะครับว่าการไฟฟ้าของเรานะครับโดยเฉพาะการไฟฟ้าแม่สายนะครับเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับกับในเรื่องของการฟอกเงิน ซึ่งการพูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าผมไปปรักปรำว่าการไฟฟ้ารู้เห็นเป็นใจนะครับแต่การไฟฟ้าก็อาจจะตกเป็นเครื่องมือนะครับของการฟอกเงินได้ ซึ่งเรื่องนี้เราพิจารณากันในกรรมาธิการหลายครั้งนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า หลายท่านที่อาจจะเคยได้ยินในเรื่องของคดีที่ชื่อว่าคดีทุนมินหลักนะครับ ก็จะทราบนะครับว่า มันมีการซื้อขายไฟฟ้าที่แม่สายแล้วเชื่อมกลับไปนะครับที่ประเทศเมียนมานะครับโดยมีคู่สัญญาคือบริษัทอลัวซึ่งแน่นอนเราคงไม่ได้มาพูดถึงในเรื่องของรายละเอียดของคดีนะครับที่มันมีประเด็นปัญหาอยู่ในศาลนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าการไฟฟ้าแม่สายนะครับในช่วง หลายปีที่ผ่านมานะครับ มีการรับเงินโดยจากบัญชีม้า ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่ชัดเจนนะครับจากหน่วยงานภาครัฐนะครับหลายๆหน่วยงานที่ confirm ตรงกันนะครับว่าการไฟฟ้ารับเงินจ่ายค่าไฟฟ้าจากบัญชีม้า ซึ่งบางบัญชีนะครับ ประมาณอยู่ที่22บัญชีนะครับมีเส้นเงินที่เชื่อมไปกับยาเสพติดนะครับเราไม่รู้หรอกครับว่าสุดท้ายที่มาที่ไปของยาเสพติดมีอย่างไรบ้างนะครับแต่จากการที่มีการจับกุมขบวนการยาเสพติดหลายๆขบวนการนะครับเส้นเงินมันไปถึงนะครับมากไปกว่านั้นนะครับในปัจจุบันนี้นะครับปปส.นะครับก็ได้มีการยึดอายัดทรัพย์สินนะครับหลายอย่างนะครับหนึ่งในทรัพย์สินที่มีการยึดก็คือมีการยึด ในเรื่องของหลักประกันนะครับของสัญญาที่บริษัทอัลลัวได้ทำสัญญากับทางการไฟฟ้าแม่สายไว้ด้วยนะครับ เมื่อเป็นเช่นนี้นะครับมันก็มีข้อกังวลนะครับแน่นอนว่า แล้วอย่างนี้เราจะยังคงมีการขายไฟนะครับไปที่ทางฝั่งท่าขี้เหล็ก ทำไม นะครับซึ่งจากการพิจารณาล่าสุดเมื่อวานนะครับเราก็ได้มีการทราบนะครับว่าหลักทรัพย์นะครับที่มาเป็นในการวางเป็นหลักประกันนะครับในเรื่องของสัญญาของระหว่างบริษัทอัลลัวกับทางการไฟฟ้าแม่สายเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่าอาจจะไม่สามารถใช้แบงก์การันตีอะไรต่างๆได้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีการหิ้วเงินสดนะครับจากทางการไฟฟ้าท่าขี้เหล็กนะครับมูลค่าประมาณสัก7ล้านบาทนะครับมาวางไว้แทนนะครับโดยมาวางไว้กับทางการไฟฟ้าแม่สายนะครับ เมื่อข้อเท็จจริงมันปรากฏอย่างนี้นะครับเราก็ได้มีการพูดคุยกันถึงตัวสัญญา ระหว่างบริษัทอัลลัวกับทางการไฟฟ้าว่าเอ๊ะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยดูไปแล้วเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ว่าไฟฟ้าของเราอาจจะไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเช่นนี้ ทำไมเรายังคงต้องขายไฟต่อไป นะครับประเทศไทยนะครับได้ประโยชน์อะไรจากความเสี่ยงที่อาจจะทำให้ขบวนการยาเสพติดเติบโตแบบนี้นะครับสิ่งที่กรรมาธิการก็พยายามซักถามนะครับสอบถามพูดคุยนะครับเราได้มีการเชิญหน่วยงานจำนวนมากนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ ป้องกันปราบปรามการฟอกเงิน กระทรวงมหาดไทยนะครับปปส.นะครับ มีการเชิญในส่วนของปปช.นะครับผู้บัญชาทางตำรวจเนี่ยเขาส่งเจรตำรวจมานะครับแล้วก็บชปส.หรือ บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับ ซึ่งทุกหน่วยงานก็ให้ข้อมูลนะครับที่ตรงกันว่าก็มีความพยายามในการขยายผลตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่งในส่วนของทางมหาดไทยนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็มหาดไทยก็รับไป ว่าจะไปพิจารณาว่าจะมีการเลิกสัญญาหรือไม่เหตุผลที่มหาดไทยเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับก็เนื่องจากว่า ทางการไฟฟ้าเนี่ยนะครับจะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงมหาดไทย ผมเองก็เลยอยากจะใช้โอกาสนี้นะครับว่าหลังจากที่เรามีการพิจารณาหลายครั้ง มันมีสิ่งบ่งชี้หลายอย่างนะครับว่า สุดท้ายเนี่ยเราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องขายไฟไปยังแม่สายอีกแล้วนะครับ แน่นอนมันอาจจะมีข้ออ้างว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับแต่สิ่งที่เราต้องชั่งน้ำหนักในการตัดสินใจเชิงนโยบายก็คือ ถ้าเราปล่อยให้มีการเดินไฟกันแบบนี้ต่อไป สิ่งผิดกฎหมายตามแนวชายแดนก็มีแต่จะเติบโตขึ้นที่ชัดเจนนะครับก็คือราคายาเสพติดในวันนี้นะครับถูกลงอย่างน่าตกใจ นะครับในกรุงเทพมหานครราคาไม่ถึง6 บาทด้วยซ้ำแน่นอนผมไม่ได้พูดถึงว่ามันมีสารที่จะเป็น สารสำคัญของยาเสพติดที่เข้าไปผสมเท่าไหร่นะครับแต่เอาเป็นว่าวันนี้ยาบ้าคือสิ่งที่สามารถเข้าถึงได้ง่าย แม้ว่าจะมีการจับกุมนะครับในเรื่องของยาเสพติดเนี่ยจำนวนมากมาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ปริมาณยาเสพติดลดลงแต่เพียงแต่อย่างใด เพราะอะไรครับเพราะต้นทุนการผลิตมันน้อยลงนะครับแหล่งผลิตนะครับยังสามารถที่จะคงสภาพการผลิตต่อไปแบบนี้ได้เรื่อยๆซึ่งมันก็มาจากทรัพยากรไฟฟ้าทรัพยากรของประเทศไทยนั่นเองนะครับในโอกาสนี้ผมจึงอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับในการสื่อสารกับพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชน ว่าผมอยากจะสื่อสารไปถึงกระทรวงมหาดไทย ว่าท่านจำเป็นต้องทบทวนนะครับนโยบายแบบนี้ การยืนนะครับกระต่ายขาเดียวเพื่อคงไว้ซึ่ง การจ่ายไฟฟ้าการขายไฟฟ้าไปที่ท่าขี้เหล็กจะไม่เป็นประโยชน์หรือเป็นผลดีต่อประเทศไทยอย่างแน่นอนสิ่งที่ท่านต้องทำคือการทบทวนนโยบายนี้และถ้าเป็นไปได้นะครับ ผมคิดว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องตัดไฟ นะครับอย่าปล่อยให้ไฟฟ้าของประเทศไทยนะครับ ตกไปอยู่ในมืออาชญากร นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าอยากจะใช้โอกาสนี้ในการสื่อสารนะครับนอกจากเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่พี่น้องสื่อมวลชนอาจจะได้มีการสอบถามนะครับผมอยากให้ท่านมานพนะครับจริงๆก็มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่ไม่เล็กเหมือนกันเป็นเรื่องที่สำคัญต่อพี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนผมเชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนจำนวนมากก็ยังไม่ทราบในเรื่องเหล่านี้นะครับคือเรื่องเกี่ยวกับแพะนะครับซึ่ง หลายท่านก็อาจจะสงสัยว่าแพะมันมาเกี่ยวข้องอะไรกับกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐนะครับ ก็ต้องบอกว่ากรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐเนี่ยเรามีภารกิจเรื่องชายแดนด้วยนะครับ แล้วก็มันมีความเป็นไปได้ ในเรื่องของการลักลอบนะครับนำแพะมีชีวิตเนี่ยเข้ามานะครับที่ประเทศไทย ซึ่งจำนวนอาจจะ นับแสนตัวนะครับ ก็อยากให้ท่านมานพนะครับได้ อธิบายนะครับพี่น้องสื่อมวลชนได้เข้าใจถึงเรื่องที่เราได้ทำเมื่อวานต่อไป
ผมจะเข้าสู่ประเด็นเรื่องแพะนะครับผมอยากจะเสริมท่านประธานกรรมาธิการกรณีเรื่องการไฟฟ้าที่แม่สายนะครับผมคิดว่าประเด็นสำคัญก็คืออันนี้ กรณีนี้ครับกระทบกับเรื่องของประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคงเนี่ยโดยตรง นะครับ เราไม่อยากจะเห็นนะครับประเทศไทยนะครับถูกมองจากนานาอารยประเทศว่าเราคือแบตเตอรี่ ให้กับกลุ่มอาชญากรรมหรือกลุ่มผู้ที่ทำผิดกฎหมาย นะครับไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นสายใยอินเทอร์เน็ตหรือโทรศัพท์อะไรก็ตามแต่นะครับ ท่านพี่น้องสื่อมวลชนลองนึกภาพนะครับว่าถึงแม้ว่า เราบอกว่าเราคือทางผ่านของยาเสพติดที่จะกระจายทั่วโลกนะครับแต่ว่าณวันนี้เราไปดูข้อมูลสถิติเยาวชนคนรุ่นใหม่ หรือแม้แต่พ่อบ้านต่างๆเนี่ยผมลงพื้นที่นะครับแม่บ้านร้องเรียนตลอดนะครับวันนี้ก็คือทั้งลูกทั้ง สามีนะครับทั้งครอบครัวนะครับติดยาเสพติดเพราะหาง่ายนะครับเพราะฉะนั้นคือเรื่องนี้ประเด็นสำคัญที่ท่านประธานได้ชี้แจงก็คือว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งดูแลกำกับโดยกระทรวงมหาดไทยนะครับจะต้องตัดสินใจว่าเรื่องนี้เนี่ยกระทบเรื่องความมั่นคงของประเทศจริงๆนะครับทีนี้ไปอีกประเด็นหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการค้าขายชายแดนนะครับเป็นประเด็นเรื่องของแพะนะครับ พี่น้องประชาชนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับได้ร้องมาที่กรรมาธิการนะครับกรณีเรื่องของจำนวนประชากรแพะในประเทศไทยที่มีแนวโน้มที่จะลดลงนะครับส่วนผลกระทบถึงพี่น้องประชาชนกลุ่มผู้เลี้ยงแพะในประเทศนะครับอันนี้มาจากปัญหาคือการนำเข้าแพะมาจากประเทศเมียนมานะครับซึ่งในข้อเท็จจริงนะครับที่ผ่านมาเมื่อปี 64-65 ก็มีนำเข้าแต่ปี 67 เนี่ยทาง ศุลกากรนะครับทางกรมปศุสัตว์ทางกรมปศุสัตว์นะครับก็ระงับการนำเข้านะครับแต่เราจะเห็นว่าปริมาณการส่ง นะครับการส่งออกนะครับโดยข้อมูลของส่วนราชการแล้วก็กลุ่มสหกรณ์ผู้เลี้ยงแพะบอกว่า มีการส่งออกในประเทศมาเลเซียมีการส่งออกไปทางฝั่งประเทศลาวนะครับจำนวนไม่น้อยกว่า 200,000 ตัว เพราะฉะนั้นคือสำคัญที่สุดก็คือว่าทั้งที่มีการสั่งไม่ให้นำเข้าจากประเทศเมียนมานะครับแต่ว่าเราดูตัวเลขที่ส่งออกไปประเทศ ทั้งลาวแล้วก็มาเลเซียนะครับยังมีจำนวนที่ค่อนข้างที่ เยอะอยู่เพราะฉะนั้นแสดงย่อมแสดงว่ายังมีการลักลอบ นำเข้าแพะ ในช่องทางธรรมชาติ ตัวเลขที่น่าสนใจมีอยู่ประมาณ6จังหวัดนะครับจำนวนประชากรแพะ เดิมนี่นะครับซึ่งมีอยู่จำนวนไม่เกินบางจังหวัดหมื่นกว่าตัวปัจจุบัน 60,000 กว่าตัวนะครับแต่ว่าสถานการณ์ที่ทำให้ตัวเลขตัวนี้ในณจุดที่มีการไปขายที่จุดพรมแดนนะครับมันมีเพิ่มขึ้น6จังหวัดนี้ก็คือเป็นจังหวัดที่มีจำนวนประชากรแพะเพิ่มมากขึ้นเช่นราชบุรีเช่นสุพรรณบุรีนะครับซึ่งในรายละเอียดเดี๋ยวผมจะส่งผมจำจังหวัดได้ทั้งหมดไม่ได้นะครับมีน่าจะมีอยู่ตรงนี้นะครับเพราะนั้นนี่คือเป็นปัญหา ข้อเรียกร้องของกลุ่มเกษตรกรนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ย เป็นประเด็นสำคัญก็คือว่าการส่งออกของประเทศไทยเราดูจากกรมศุลกากรนะครับทั้งด่านทางฝั่ง ลาวแล้วก็ฝั่งมาเลนะครับไม่มีตัวเลขนะครับที่ชัดเจน นะครับซึ่งหมายความว่ากระบวนการส่งออกเนี่ยก็ไม่ชอบด้วยกฎหมายการส่งออกซึ่งประชาชนในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องรวมถึงกลุ่มสหกรณ์ผู้เลี้ยงแพะนะครับก็ยืนยันว่า ถ้าหากมีการส่งแพะไปต่างประเทศแพะที่ออกจากประเทศไทยเนี่ยครับ ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยประเทศไทยจะสูญเสียรายได้จากการส่งออกหรือภาษีต่างๆและจะกระทบกับกลุ่มเกษตรกรที่เลี้ยงแพะอยู่ณวันนี้นะครับทำให้ราคาตกต่ำและสุดท้ายคืออาชีพของกลุ่มเกษตรกรเลี้ยงแพะเนี่ยก็จะหายไป ข้อเสนอที่ชัดเจนก็คือว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือว่าการทำข้อมูลจำนวนประชากรของแพะในประเทศไทยความต้องการตลาดภายในในประเทศความต้องการตลาดนอกประเทศที่จะต้องการส่งออกและต้องสมดุลกันเพราะนั่นคือกลุ่มเกษตรกรก็ไม่ได้ห้ามว่าต้องไม่นำเข้าจากประเทศเมียนมานะครับแต่ต้องนำเข้าในอัตราจำนวนที่สอดคล้องกับความต้องการ3ส่วนก็คือภายในประเทศแล้วก็ส่งออกนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าการนำเข้าเนี่ยจะต้องมีอัตราภาษีที่ในราคาที่ใกล้เคียงกัน เพราะที่การนำเข้าที่แม่สอดที่ผ่านมาก็คือว่ามีการเก็บภาษีตัวละ400นะครับซึ่งราคาต้นทุนเนี่ยอยู่ที่กิโลละ40 บาทขณะที่เกษตรกรผู้เลี้ยงแพะในประเทศไทยเนี่ยต้นทุนอยู่ที่85เพราะนั้นก็คือว่าการนำเข้า ที่ เกินจำนวนและในราคาที่ต่ำซึ่งกำแพงภาษีหรือมาตรการที่มันไม่ได้เป็นกำแพงทำให้ป้องกันกลุ่มเกษตรกรเนี่ย ประเด็นนี้จะนำไปสู่การ ล่มสลายหรือการสูญเสียอาชีพของกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนะครับเพราะนั้นเรื่องนี้เนี่ยกรรมาธิการก็ฝากโจทย์ไว้ให้กับส่วนราชการ2ส่วนคือกรมปศุสัตว์และกรมศุลกากรเราไป จัดทำข้อมูลแล้วก็เสนอแลกเปลี่ยนกับกลุ่มผู้เลี้ยงแพะในประเทศไทยแล้วก็ มาพูดคุยกับกรรมาธิการในครั้งต่อไปครับ